หมึกอิ่งแนะนำสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน เรียบเรียงเรื่องฉบับเดิมและภาพประกอบโดย สามก๊กวิทยา ได้กรุณาอนุญาตให้เผยแพร่เป็นวิทยาทาน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนตอนที่60ขณะนั้นฝ่ายม้าใช้ซึ่งไปสืบราชการจึงเอาข่าวไปทูลแก่พระเจ้าวุยอ๋องซึ่งอยู่ณเมืองฮูโตว่าบัดนี้กองทัพซึ่งยกไปช่วยเมืองอ้วนเสียนั้นพ่ายแพ้กวนอูจับเอาอีกิมไปได้ข้าบางเต็กถึงแก่ความตายไพร่พลก็สิ้นพระเจ้าวุยอ๋องครั้นแจ้งดังนั้นก็ตกพระทัยนักจึงให้หาขุนนางทั้งปวงเข้ามาปรึกษาว่ากวนอูนั้นเป็นคนดีมีวิชาชำนาญในการศึกบัดนี้ก็จับอีกิมไปได้ซ้ำฆ่าบางเต็กถึงแก่ความตายแล้วถ้าเขาจะยกมารบเมืองเราเราจะคิดยักย้ายหนีเสียก่อนหรือจะคิดประการใดดี สุมาอี้จึงทูลว่าข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าซึ่งอีกิมเสียแก่กวนอูนั้นใช่จะแพ้ในขบวนรบหามิได้แพ้เพราะน้ำมากหารู้ที่จะทำการไม่บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าซุนกวนซึ่งอยู่ณเมืองกังตั๋งนั้นก็หาชอบกันกับเล่าปี่ไม่ซุนกวนก็จะไม่มีความสบายกลัวกวนอูจะยกไปตีเอาเมืองขอพระองค์จงแต่งทหารไปยุยงซุนกวนให้มีความโกรธให้ยกไปรบเอาเมืองเกงจิ๋วถ้าซุนกวนได้เมืองเกงจิ๋วแล้วเราก็จะยกที่กังหลำทิศใต้ให้แก่ซุนกวนเห็นว่าเมืองอ้วนเสียนั้นจะพลอยรอดด้วย ฝ่ายเจียวเจ้สมุบัญชีจึงทูลพระเจ้าวุยอ๋องว่าซึ่งถ้อยคำสุมาอี้ว่านี้ควรอยู่แล้วขอท่านจงกระทำตามเถิดและซึ่งท่านคิดว่าจะยักย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นนั้นไม่ชอบไพร่บ้านพลเมืองก็เอิกกระเริกเสียน้ำใจโจโฉได้ยินดังนั้นก็พิเคราะห์ดูเห็นชอบด้วยมิได้ยักย้ายทหารไปแล้วคิดรำพึงน้อยใจจึงว่าแก่ทหารทั้งปวงว่าอีกิมนี้แต่ทำการศึกมาด้วยเราก็ช้านานได้ถึง30ปีแล้วควรหรือมาพ่ายแพ้ข้าศึกโดยง่ายชะนี้เล่าอันบางเต็กเป็นแต่ทหารมาอยู่ใหม่ก็มานะทำสงครามจนตัวตายเรานี้คิดขอบใจเขานักแล้วเขียนหนังสือให้ทหารถือไปถึงซุนกวนณเมืองกังตังตามคำสุมาอี้ทุกประการแล้วจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่าผู้ใดยังจะอาสาไปรบศึกกับกวนอูได้บ้าง ซิหลงจึงทูลว่าข้าพเจ้าจะขออาสาคุมทหารไปรบเอาชัยชนะแทนคุณท่านให้จงได้โจโฉได้ฟังซิหลงว่าดังนั้นก็ดีใจจึงจัดทหารให้50,000แล้วตั้งลิเตียนเป็นปลัดทัพครั้นได้เลิกดีซิหลงลาพระเจ้าวุยอ๋องแล้วยกทัพไปตั้งอยู่ตำบลที่ทุ่งเอียงเลงโผ คอยฟังข่าวคราวซุนกวนจะบอกมาเป็นประการใดแล้วจึงจะยกกองทัพเข้าตีช่วยเมืองอ้วนเสีย ฝ่ายซุนกวนครั้นรู้หนังสือโจโฉแล้วก็ดีใจ จึงให้ผู้ถือหนังสือนั้นกลับไปแจ้งแก่โจโฉว่าซึ่งจะให้เราไปตีเมืองเกงจิ๋วนั้นเราก็จะไปตีตามคำท่านแล้วจึงให้หาขุนนางมาพร้อมกันแล้วปรึกษาว่าโจโฉจะให้เราไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วนั้นจะเห็นประการใด เตียวเจียวจึงว่าข้าพเจ้ารู้ว่าโจโฉใช้อีกิมและบังเต็ก ยกทหารมาช่วยเมืองอ้วนเสียก็พ่ายแพ้แก่กวนอู บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าโจโฉคิดย่อท้อกวนอูอยู่และซึ่งจะให้เราไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วให้ได้ว่าจะยกตำบลกังหลำให้แก่เรานั้นข้าพเจ้าเห็นหาจริงไม่ซุนกวนครั้นปรึกษากันยังมิทันวายคำพอได้ยินว่าลิบองซึ่งไปตั้งอยู่ด่านลกเขานั้นมาด้วยเรือเร็วจึงให้หาตัวเข้ามาแล้วถามว่าเจ้ามานี้ด้วยราชการประการใด ลิบองบอกว่ากวนอูละเมืองเกงจิ๋วไว้ยกกองทัพไปตั้งล้อมเมืองอ้วนเสียอยู่ทางไกลควรเราจะเร่งยกทหารไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วเห็นจะได้โดยง่ายซุนกวนจึงแกล้งว่าลองใจลิบองว่าเราคิดจะใคร่ไปตีเอาเมืองซีจิ๋วซึ่งขึ้นแก่โจโฉนั้นท่านจะเห็นประการใดลิบองจึงว่าซึ่งท่านจะไปตีเอาเมืองซีจิ๋วทิศเหนืออันเป็นเมืองขึ้นของโจโฉนั้นผู้คนก็น้อยเห็นพอจะได้อยู่แต่ข้าพเจ้าคิดว่าซึ่งจะยกกองทัพไปนั้นเป็นทางกันดารเดินบกก็จะลำบากแก่ทหารทั้งปวงถึงได้แล้วก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ถ้ายกไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วเห็นจะดีกว่าถ้าได้แล้วเราจึงค่อยคิดการต่อไป ซุนกวนจึงว่าเราก็คิดจะใคร่ไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วอยู่เราว่าทั้งนี้แกล้งจะดูทีเจ้าบัดนี้เจ้าจงเร่งช่วยเราคิดราชการซึ่งจะไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วก่อนเราจึงจะค่อยยกทัพไปต่อภายหลังลิบองรับคำซุนกวนแล้วก็ไปด่านลกเขาฝ่ายม้าใช้รู้ว่าลิบองกลับมาแล้วจึงเอาข่าวเข้ามาบอกว่าบัดนี้เมืองเกงจิ๋วคิดอ่านทำการให้ตั้งร้านไฟรายตามริมแม่น้ำห่างกัน200เส้นบ้าง300เส้นบ้างมีคนรักษาอยู่มิได้ขาดทั้งทหารในเมืองก็เตรียมไว้เป็นกวดขันลิบองได้ยินดังนั้นก็ตกใจจึงรำพึงว่าซึ่งเราว่าแก่ซุนกวนไว้ว่าจะรับไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วบัดนี้ทหารเขาตระเตรียมมั่นคงอยู่ซึ่งจะไปทำการนั้นไม่ได้เราจะคิดว่ากล่าวแก้ตัวซุนกวนประการใดจึงจะพ้นความเท็จเล่า แล้วจึงอุบายใช้ทหารไปบอกแก่ซุนกวนว่าบัดนี้ลิบองป่วยอยู่ฝ่ายซุนกวนครั้นทหารมาบอกว่าลิบองป่วยดังนั้นก็ไม่มีความสบายลกซุนจึงว่าแก่ซุนกวนว่าซึ่งลิบองป่วยนั้นเป็นอุบายเห็นหาป่วยจริงไม่ซุนกวนจึงว่าที่จะรู้ว่าลิบองแกล้งทำป่วยนั้นเจ้าจงทำไปเยี่ยมดูให้รู้แน่ลกซุนได้ฟังดังนั้นก็ลาไปถึงค่ายลกเขา แล้วเข้าไปหาลิบอง เห็นหน้าลิบองชื่นบานหาป่วยจริงไม่ จึงบอกลิบองว่าบัดนี้ซุนกวนใช้ให้ข้าพเจ้ามาเยี่ยมท่านว่าท่านป่วยเป็นประการใดฝ่ายลิบองจึงตอบว่าป่วยครั้งนี้ไม่สู้หนักนักลกซุนจึงว่าซึ่งซุนกวนสั่งให้ท่านตระเตรียมทำการจะไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วนั้นเหตุใดท่านจึงนิ่งอยู่จะคิดประการใด ลิบองได้ฟังลกซุนรู้เท่าก็แลดูตาลกซุนแล้วนิ่งอยู่ไม่ได้ตอบคำถามลกซุนลกซุนจึงว่าข้าพเจ้ามียาขนาดหนึ่งจะรักษาไข้ของท่านให้หายได้ท่านจะให้รักษาหรือประการใดลิบองได้ยินลกซุนว่าดังนั้นจึงขับทหารทั้งปวงออกไปเสียแล้วจึงถามว่าท่านจะรักษาเราด้วยยาสิ่งใดลกซุนหัวเราะแล้วจึงว่าซึ่งความเจ็บของท่านนั้นด้วยเหตุว่าเมืองเกงจิ๋วเขาตระเตรียมทหารแล้วปลูกร้านไฟรายตามแม่น้ำป้องกันบ้านเมืองเป็นมั่นคงอยู่ท่านจึงคิดวิตกนักด้วยการสิ่งนี้ข้าพเจ้ามีอุบายสิ่งหนึ่งอาจจะให้ทหารเมืองเกงจิ๋วซึ่งทำการรักษาเมืองนั้นให้มาประนอมด้วยท่านมิให้ลำบากเลยท่านจะเห็นประการใด ลิบองได้ยินลกซุนว่าล่วงรู้ในความคิดก็ตกใจจึงถามว่าซึ่งอุบายของท่านจะคิดให้ชาวเมืองเกงจิ๋วมาประนอมด้วยเรานั้นท่านได้อุบายประการใด ลกซุนจึงบอกว่า ซึ่งเมืองเกงจิ๋วตระเตรียมทหารและจัดแจงเมืองไว้ทั้งนี้เพราะกวนอูคิดวิตกอยู่ด้วยท่านมาตั้งอยู่ที่นี่จึงไม่ไว้ใจถ้าท่านรู้อุบายทำเป็นป่วยไปเสียจากที่นี้และจัดแจงให้ผู้อื่นมาอยู่แทนแล้วให้พูดสรรเสริญกวนอูกวนอูก็จะทะนงใจจะอยู่รบเอาเมืองอ้วนเสียให้ได้ไม่คิดระวังหลังเราจึงคิดวกไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วก็จะได้โดยง่ายลิบองได้ยินดังนั้นก็ดีใจจึงว่าแก่ลกซุนว่าอุบายของท่านนี้ดีหนักหนาลิบองก็ทำป่วยอยู่จึงให้ลกซุนเอาหนังสือไปแจ้งแก่ซุนกวนว่าข้าพเจ้าจะขอลาออกจากที่แล้วลกซุนจึงเอาหนังสือมาแจ้งแก่ซุนกวน ซุนกวนครั้นแจ้งดังนั้นจึงให้หาลิบองกลับมารักษาตัวลิบองก็เข้ามาหาซุนกวนซุนกวนจึงว่าแต่ก่อนจิวยี่มาว่าให้เราตั้งโลซกออกไปอยู่ที่ด่านลกเขาครั้นอยู่มาโลซกจึงมาว่าให้ตั้งตัวท่านนี้ออกไปอยู่และบัดนี้ท่านสิป่วยอยู่ก็ควรเราจะให้คนดีมีสติปัญญาออกไปอยู่แทนตัวท่านลิบองจึงว่าซึ่งท่านจะให้คนดีออกไปอยู่นั้นฝ่ายกวนอูก็มิไว้ใจจะให้รักษาเมืองมั่นคงไว้อันลกซุนนี้ยังหาปรากฏชื่อลือนามไม่ท่านจงให้ออกไปอยู่เถิดเห็นว่ากวนอูจะไว้ใจไม่ระวังหลังก็เห็นจะได้เมืองเกงจิ๋วดังความปรารถนา ฝ่ายซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็ดีใจจึงตั้งลกซุนเป็นทหารแม่ทัพซ้ายไปรักษาค่ายลกเขาแทนลิบองข้าพเจ้าเป็นเด็กหนุ่มยังหามีความรู้วิชาสิ่งใดไม่ซึ่งจะให้ข้าพเจ้าไปอยู่รักษาค่ายลกเขานั้นเห็นมิบังควรซุนกวนจึงว่าลิบองเขาบอกแก่เราว่าเจ้ามีความคิดลึกซึ้งเห็นจะได้ราชการอยู่อย่าได้บิดพลิ้วไปเลยลกซุนขัดมิได้ก็รับเอาตราออกไปรักษาค่ายลกเขา ครั้นวันหนึ่งลกซุนจึงให้คนถือหนังสือกับเครื่องบรรณาการไปถึงกวนอูว่าบัดนี้ซุนกวนให้ข้าพเจ้าออกมารักษาค่ายลกเขาแทนลิบองข้าพเจ้าขัดมิได้ก็ออกมาอยู่ขอท่านจงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าด้วยกวนอูจึงถามผู้ถือหนังสือว่าลิบองซึ่งรักษาอยู่ก่อนนั้นไปไหนเล่าผู้ถือหนังสือจึงบอกว่าลิบองนั้นป่วยอยู่ จึงให้ลกซุนออกมารักษาแทนกวนอูจึงว่าซุนกวนนี้ก็เป็นคนดีเหตุไฉนจึงใช้ให้ลูกเด็กออกมาอยู่ดังนี้ผู้ถือหนังสือจึงว่าลกซุนให้ข้าพเจ้าถือหนังสือกับสิ่งของทั้งปวงมาคำนับท่านจะให้ท่านทั้งสองฝ่ายเป็นไมตรีแก่กันขอท่านได้รับเอาสิ่งของทั้งนี้ไว้เถิด ฝ่ายกวนอูครั้นรู้ว่าลกซุนถ่อมตัวส่งสิ่งของและหนังสือมาว่าฝากตัวดังนั้นก็หัวเราะแล้วก็ให้ทหารรับเอาสิ่งของทั้งปวงไว้ผู้ถือหนังสือก็กลับไปบอกแก่ลกซุนว่ากวนอูมีความยินดีนักเห็นจะไว้ใจหาเกรงซึ่งเมืองกังตั๋งจะมาตีไม่ลกซุนก็ดีใจจึงแต่งทหารไปสอดแนมดูก็รู้ว่าในเมืองเกงจิ๋วหาตระเตรียมการไม่และยกทหารเตรียมไปรบเมืองอ้วนเสียแล้วเห็นกวนอูจะยับยั้งให้ผายหายสนิทจึงจะยกเข้าตีเอาเมืองอ้วนเสียลกซุนจึงให้เอาเนื้อความไปแจ้งแก่ซุนกวน ซุนกวนจึงปรึกษาแก่ลิบองว่าบัดนี้กวนอูหาแคลงแก่เราไม่ให้ยกทหารเดิมไปตั้งใจจะตีเอาเมืองอ้วนเสียให้ได้เราคิดว่าจะให้ท่านกับซุนเกียวบุตรของอาเรายกไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วท่านจะเห็นประการใดลิบองจึงว่าซึ่งท่านจะใช้ซุนเกียวกับข้าพเจ้าไปทำการด้วยกันนั้นข้าพเจ้าเห็นขัดสนอยู่แม้ท่านจะให้ซุนเกียวไปก็ให้ไปแต่ผู้เดียวเถิดท่านจำไม่ได้หรือเมื่อครั้งท่านตั้งจิวยี่กับเทียเภาซึ่งเป็นคนเก่าของท่านเป็นแม่ทัพซ้ายขวาจะกระทำการด้วยกันและฝ่ายจิวยี่มีสติปัญญาจะว่าสิ่งใดเทียเภาซึ่งเป็นแม่ทัพซ้ายก็ประนอมด้วยปัญญาของจิวยี่จึงทำการด้วยกันได้และบัดนี้ท่านจะให้ข้าพเจ้าไปกับซุนเกียวนั้นปัญญาข้าพเจ้าหาเหมือนหนึ่งจิวยี่ไม่สิ่งใดซึ่งจะว่ากล่าวกันนั้นเห็นจะขัดสนและซุนเกียวนั้นเล่า ก็เป็นพี่น้องของท่านมีปัญญากล้าแข็งอยู่ ขอท่านจงใช้ให้ซุนเกียวไปแต่ผู้เดียวเถิดก็จะทำได้ไม่ขัดสน ซุนกวนได้ยินลิบองว่าดังนั้นก็กลับคิดเห็นด้วยจึงตั้งให้ลิบองเป็นแม่ทัพหลวงเป็นใหญ่กว่าทหารในแว่นแคว้นเมืองกังตังสำหรับคิดการศึกทั้งปวงจึงตั้งซุนเกียวให้เป็นนายทหารกองเสบียงอยู่ในบังคับลิบองลิบองคำนับซุนกวนแล้วจึงจัดแจงทหาร 30,000 ลงซุ่มไว้ในเรือ80 ลำจึงให้ทหารซึ่งชำนาญในการเรือนั้นใส่เสื้อขาวทำเป็นเพศลูกค้าสำหรับแจวเรือจึงให้ฮันตงจิวท่ายเจียวขิม จูเหียนผัวเจี้ยงซีเซ้งเต็งฮองเป็นนายทหาร7 คนตระเตรียมไว้จะได้ยกไปเมืองเกงจิ๋วซึ่งทหารเหลืออยู่มิได้ไปทัพเรือนั้นจะได้ยกกองทัพหนุนไปกับซุนกวนครั้นจัดแจงทหารทั้งปวงแล้วจึงให้มีหนังสือไปถึงโจโฉ ให้เร่งยกกองทัพวกไปตีกวนอูซึ่งตั้งอยู่ณเมืองอ้วนเสียนั้นให้ได้แล้วจึงให้ทหารไปบอกลกซุนว่าบัดนี้การซึ่งคิดกันไว้นั้นเราจะเตรียมกองทัพไว้เสร็จแล้วให้ท่านเร่งรัดจัดแจงให้พร้อมเถิดแล้วก็ยกทัพเรือไปตามแม่น้ำซิมเอียงที่ร้านไฟตำบลแฮเขา ฝ่ายทหารชาวด่านร้องถามว่าท่านมาแต่ไหนทหารลิบองจึงบอกว่าเราเป็นลูกค้าสำเภาถูกพายุซัดเข้ามาลิบองจึงให้เอาสิ่งของขึ้นไปให้ทหารซึ่งรักษาร้านไฟทหารซึ่งรักษาร้านไฟก็เชื่อจึงให้จอดเรืออาศัยอยู่ที่นั่นครั้นเวลาประมาณทุ่มเศษลิบองจึงให้ทหารซึ่งมาในเรือขึ้นล้อมจับทหารซึ่งรักษาร้านไฟนั้นลงเรือไปสิ้นทุกร้านแล้วเจ้าเรือเข้าไปถึงเมืองเกงจิ๋วในเวลากลางคืนวันนั้นผู้ใดจะได้รู้ว่าลิบองยกทัพเข้ามาหามิได้ลิบองจึงปลอบเอาใจทหารซึ่งจับมาแต่ร้านไฟนั้นว่าท่านจงอยู่ทำราชการศึกด้วยเราเถิดเราจะปูนบำเหน็จแก่ท่านให้ถึงขนาดแล้วใช้ให้เรียกชาวเมืองเพื่อนกันนั้นเปิดประตูเมืองรับ ฝ่ายว่าทหารชาวเมืองไม่ทันสำคัญว่าข้าศึกคิดว่าเพื่อนกันจึงเปิดประตูรับลิบองครั้นเห็นดังนั้นก็ให้ทหารเข้าไปโห่ร้องเอาไฟจุดขึ้นหาผู้ใดจะสู้รบมิได้ก็ได้เมืองเกงจิ๋วโดยง่ายลิบองจึงให้ป่าวร้องแก่กองทัพทั้งปวงว่าผู้ใดบังอาจฆ่าฟันและริบราชบาทสิ่งของชาวเมืองให้ได้ความเดือดร้อนเราจะเอาโทษแก่ผู้นั้นถึงตายบรรดาขุนนางทั้งปวงในเมืองเกงจิ๋วนั้นก็ให้คงอยู่ตามตำแหน่งและบุตรภรรยาของกวนอูนั้นก็ให้พิทักษ์รักษาไว้หามีผู้ใดทำอันตรายไม่ลิบองครั้นได้เมืองเกงจิ๋วแล้วจึงให้ทหารถือหนังสือไปบอกแก่ซุนกวนว่าบัดนี้ข้าพเจ้าตีเมืองเกงจิ๋วได้แล้วขอเชิญท่านยกกองทัพมาเถิด ครั้นอยู่มาวันหนึ่งลิบองขี่ม้าออกเที่ยวตรวจตราดูบ้านเมืองพอฝนตกหนักแลดูเห็นทหารผู้หนึ่งเข้าช่วงชิงข้าวของชาวเมืองจึงให้พาตัวมาถามว่า มึงเป็นพวกไหนจึงมาทำดังนี้ทหารจึงบอกว่าข้าพเจ้าเป็นกองทัพมาด้วยท่านซึ่งข้าพเจ้าช่วงชิงนี้มิได้เอาพัสดุเงินทองเอาแต่ร่มหมวกจะมากั้นฝนลิบองจึงว่าเราได้ประกาศไว้แต่หลังว่ามิให้เบียดเบียนแก่อาณาประชาราษฎรให้ได้ความขัดเคืองและเองทำดังนี้โทษถึงตายทหารผู้นั้นจึงว่าข้าพเจ้าคิดว่าเสื้อเกราะจะเปียกจึงชิงเอาร่มมากั้นทั้งนี้โทษข้าพเจ้าผิดอยู่แล้วขอท่านจงงดโทษข้าพเจ้าครั้งหนึ่งเถิดลิบองมิฟังก็ให้เอาไปฆ่าเสียแล้วกลับคิดสงสารให้เอาศพนั้นไปฝังไว้ฝ่ายทหารทั้งปวงเห็นลิบองทำโทษดังนั้นก็ย่อท้อหามีผู้ใดจะทำอันตรายแก่ชาวบ้านชาวเมืองแต่สิ่งใดไม่ ซุนกวนครั้นรู้ว่าลิบองได้เมืองเกงจิ๋วแล้วก็ดีใจเร่งยกทหารติดตามมาณเมืองเกงจิ๋วฝ่ายลิบองรู้ว่าซุนกวนยกมาถึงแล้วก็ออกไปคำนับเชิญเข้ามาในเมืองซุนกวนจึงตั้งพัวโยยให้เป็นผู้รักษาเมืองเกงจิ๋วจึงให้อีกิมออกจากคุกให้คืนไปเมืองฮูโต แล้วเกลี้ยกล่อมอาณาประชาราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุข เลี้ยงดูปูนบำเหน็จแก่ทหารทั้งปวงตามมีความชอบเสร็จแล้วซุนกวนจึงว่าแก่ลิบองว่าบัดนี้เราก็ตีเมืองเกงจิ๋วได้แล้วซึ่งเปาสูหยินตั้งอยู่ณเมืองกังอันบิฮองตั้งอยู่เมืองลำกุนนั้นเราจะคิดอ่านประการใดจึงจะได้เมืองทั้งสองนี้จีหลวนได้ยินดังนั้นจึงว่าท่านจะคิดเอาเมืองกังอันซึ่งเปาสูหยินอยู่นั้นข้าพเจ้าจะขออาสาไปเอาด้วยลมปากให้มายอมด้วยท่านโดยง่ายมิให้ต้องรบลำบากแก่ทหารทั้งปวงเลย ซุนกวนจึงถามจีหลวนว่าซึ่งท่านจะไปเอาเมืองกังอันให้ได้ด้วยลมปากนั้นอุบายของท่านประการใดจีหลวนจึงว่าข้าพเจ้ากับเปาสูหยินนี้รักใคร่กันมาแต่น้อยเป็นที่ไว้ใจแก่กันข้าพเจ้าจึงคิดว่าจะว่ากล่าวเกลี้ยกล่อมด้วยอุบายต่างๆก็เห็นจะเชื่อมาเข้าด้วยท่านซุนกวนก็ดีใจจึงเกณฑ์ทหารให้แก่จีหลวน500แล้วจีหลวนก็ลาซุนกวนยกไปเมืองกังอัน